โอ้ โห เหียไปเนี่ย
อีบุย
มันตกอีกแล้วครับท่านครับ วันนี้วันที่ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่กันยายนสองห้าหกเจ็ดนะครับลงมาอีกแล้วฝนมาอีกแล้วที่เวียงป่าเป้า จังหวัดเชียงราย สายฝนโปรยปลายลงมาอีกแล้ว
เบา
โอ้ตรงนี้น้ำท่วมนะครับตรงหน้าโรงเรียนป่างิ้วนี่น้ำยังท่วมอยู่นะครับ
ๆไป
น้ำยังท่วมอยู่เลย
ขึ้นมากัน
นี่ตรงนี้น้ำท่วมอยู่
โอ้แม่มุกเอาพูด
น้ำมาอีกแล้วครับท่านครับ ตรงนี้ครับตรงหน้าโรงเรียนป่างิ้วนะครับ เนี่ยดูน้ำนะครับดูน้ำน้ำยัง น้ำยังไหลนองอยู่เลย น้ำยังเยอะเยอะครับเนี่ย ดูสิว้าว สายฝนก็ตกลงมาอีกแล้ว
จะตกมาเลย
ตกหนัก ตกหนักซะด้วยดูที่โรงเรียนป่างิ้วน้ำยังท่วมเลยเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวดูข้างในนะครับ โรงเรียนป่างิ้วนะครับน้ำยังท่วมอยู่เลย
อืมไปเลย
ถ้าฝนถ้าฝนตกหนักอย่างเงี้ยครับเดี๋ยวน้ำก็หลากมาอีกแล้ว น้ำเดิมยังไม่หมดเดี๋ยวน้ำใหม่ก็มาอีก รถอะไรอยู่ข้างหน้า โอ้โหตกหนักมากเลยล่ะ ดูสิ ว้าว มีร่องรอยน้ำท่วมเมื่อวานยังไม่ยังมีร่องรอยอยู่นะครับ เนี่ยยังมีร่องรอยอยู่น้ำท่วมเมื่อวานเนี่ย วันนี้มาอีกแล้วน้ำเริ่มมาอีกแล้ว ไอ้รถคันนี้เป็นรถอะไรเขาของมาแจกป่ะนะ
ไม่รู้
เนี่ยตรงนี้เมื่อวานท่วมมาเลยเมื่อวานนะ
มันขี่จัง มันตก ก่อนจะ รถอย่างไรนี่โอ้มันโล
ไม่หลบเลยอะไม่หลบให้เลยอะ
ควบเลนแต่แต่ควบเส้นกลางแต่แต่เนี่ย
ไม่ยอมหลบเลยแซงก็แซงไม่ได้
เอออย่างไรนี่
แซงก็ไม่ได้
โอ้ใส่ขับรถ อืม โอ้ใบขับขี่ อืมมันมาหันดอยยังพอ โอ้ได้แล้วก้าฝน
ไฟเลี้ยวก็ไม่เปิดด้วย
เออ ใครวะ
ไฟเลี้ยวก็ไม่เปิด
เดี๋ยวอ้อมไหมอย่างน่ะมาเข้านั่นตะกี้ เอาเลยห้องมาแล้ว เออหันน้อยๆอ่ะหัน อืม โอ้ ขอออมอีกวันหนึ่งเลย
น้ำไหลลงมา จากดอย แรงมากเลย
โอ้น้ำ แดงก็เรื่องเหลือเก่ากันวุดไปเดี๋ยวนี้
อ่าฮะ
มาไป
ตกหนักมากเลย
หันปอแปลกนี่นะ เป็น
น้ำเพิ่งจะลงไปมาใหม่อีกแล้วฝนมาใหม่อีกแล้ว